แต่พวกนี้มันจะดำนาน
แต่ของน้อง ของน้องสาวนั่นไม่ได้วางระบบน้ำไงเห็นไหมก็ยังสวยกว่าคนอื่น
นี่มันเดือนครึ่งนะครับ
เดือนครึ่งให้ระบบน้ำ
ใช่
ใบดำปีเลย
ให้ระบบน้ำ
ช่วย
ทำปานีตไงก็คือเนี่ยจะให้ปล่อยกัน
เนาะใบจะ
พันอะไรนะครับ
มีทุกพันเลยเนี่ย
มีทุกพันธุ์
ทุกสายพันธุ์อยู่ในนี้หมด5 สายพันธุ์
รวม
มีอะไรบ้างครับ
4-5 สายพันธุ์นะ
นะครับรวมอยู่นี้หมดเลยนะครับ
ตอนเจอซากไฟ
ใช่
มันเดือนครึ่งครับ
เออ
มันเดือนครึ่งเองนะครับ
หัวแตกแล้วดินแตกแล้วเนี่ยมาดูดินแตกแล้ว
แตกแล้วเนี่ยหัวแตกแล้ว
ดินแตกเลยครับนี่ครับ
อ๋อเขาจะต่อออกคง
เดือนครึ่งเดือนครึ่งดินแตกขนาดนี้
เนี่ยผลของฮิวมัสละผลของพวก
ฮิวมัส
ฮิ
ฮิวมัสฮิวมิก
วมิก
humic acid นะครับ
เปลี่ยนลูกปุ๋ยเปลี่ยนลูกปุ๋ยตกค้าง
ครับ
ถ้าดินอย่างนี้นี่หัว
แล้วก็พาโพแทสเซียมปลดปล่อยฟอสเฟต
ถ้านานๆจะขุด
เสมอเนี่ยนะ
โตเลย
อ้อยก็เหมือนกัน อ้อยเนี่ย18ตันต่อไร่
8 ตัน
อันเนี้ย50 ตันต่อไร่เนี่ยอ้อยแปลงเนี่ย50 ตันต่อไร่
50 ตันต่อไร่นะครับ
50 ตันต่อไร่ตัด มีเดียวนี้มีเดียวนะมีแรกตอแรกนะ นี่อย่างเงี้ย แต่ว่าไอ้ที่
นี่มันแตกหมดเลย
ดินมันแตกหมดแล้ว
ปลูกแบบทิ้งขว้างได้18 ตันต่อไร่ ปลูกแบบทิ้งขว้างได้18 ตันต่อไร่ สภาพที่คนอื่นเขาแล้งเกือบตายอ่ะ
นี่อ้อยตอไหนพี่
ต่อที่สองแล้วเพิ่งตัดไปครั้งเดียว
วันนี้ฉีดทันอยู่นะครับเนี่ย
ก็นั่นแหละสินี่แหละแปลงสาธิตละแปลงสาธิต
อืม
โอ้ยแตก
อ่ะก็
อันนี้อ้อยค่ะ
มันเป็นยิ่งกว่าปุ๋ยไง
ค่ะ
ครับบอกว่าถ้าเป็นอินทรีย์ธรรมดาก็ไม่ทำเป็นเคมีธรรมดาก็ไม่ทำถ้ามันไม่
แตก
อืม
แตกต่าง
อืม
เราเป็นเบนซ์อาจจะเป็นรถเกรดเป็น
ใช่
มาด้าได้ไง
ใช่
ถึงบอกว่าถึงไม่ได้พิมพ์ว่าเป็นปุ๋ย ดูใบดิถ้าใบขนาดนี้หัวจะขนาดไหน
ใบใหญ่
ใช่
ใบมันรับแสงสังเคราะห์แสงได้มากหัวก็จะใหญ่
นี่จะแตกกอเยอะ
แต่ใบสีดำเข้มเนี่ยคือพิกเมนต์ในการจับ
อืม
เปลี่ยนเป็นแป้งได้เยอะ
อ๋อค่ะ
ถ้าใบจางนี่ก็จะสังเคราะห์แสงได้น้อย
นะ นะ เราได้ความรู้ด้วยนะ <laughs>
เดี๋ยวก๊อปคำพี่พูดนะผม
ก็เม็ดสีไงเม็ดสีเนี่ยตัวจับแสง
ใช่ อืม
ถ้าใบสีซีดสีไม่ดำไม่เข้มเนี่ยก็จับแสงได้น้อยก็จะแป้งก็จะน้อย
สวย ค่ะอืม
ไม่ต้องห่วงหรอกแปลงนี้
นี่นะครับ
สุดยอดเลยเนาะ
นี่พี่
นี่ครับ
อาจจะ
ลองพื้น
ใช้ซุปเปอร์
ลองทำสัก
อย่างเดียว
กรีนแคปซูลนาโนนะครับ
15-20ตันต่อไร่ดูดิ
ได้ใช่
นี่พี่ลองพื้นไร่ละลูกครึ่ง
ยังไงอย่างเงี้ย10 ตันได้อยู่แล้วเนี่ย
อืม